เฮ้ DN พอรู้จัก Archer Aviation ไหม หุ้น ACHR น่ะ บริษัทนี้ทำอะไรเป็นหลักหรอ
รู้จักนะ Archer เป็นบริษัทจากอเมริกา ทำเครื่องบินไฟฟ้าแบบ eVTOL ที่บินขึ้นลงแนวดิ่งได้ รุ่นหลักชื่อ Midnight ใช้ทำ Air Taxi Urban Air Mobility อะไรพวกนี้ รวมถึงอาจใช้ด้าน Defense ด้วย
แล้วลูกค้าของเขาเป็นใคร มีรายได้เข้ามาแล้วหรือยัง
กลุ่มลูกค้าหลักก็พวกสายการบินหรือโอเปอเรเตอร์ที่จะให้บริการ Air Taxi อย่าง United Airlines Abu Dhabi Aviation Ethiopian Airlines รวมถึงรัฐบาลที่สนใจใช้ eVTOL ด้วย แต่ตอนนี้รายได้ยังน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นสัญญา Launch Edition แบบเบื้องต้นมากกว่า ยังไม่ได้มีรายได้ก้อนใหญ่จากการผลิต Mass Production
แล้วเรื่องการเงินล่ะเป็นยังไง
ปีที่แล้วเขาขาดทุนหนักอยู่ Net Loss เกิน 500 ล้านเหรียญ แต่ข้อดีคือมีเงินสดในมือเกือบพันล้านเหรียญ และหนี้ค่อนข้างน้อย ทำให้ Net Debt ติดลบ คือมีเงินสดมากกว่าหนี้ แต่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ OCF และ Free Cash Flow FCF ยังติดลบต่อเนื่อง
ตลาดเป้าหมายใหญ่ไหม แล้วเจาะได้แค่ไหน
TAM ของตลาด eVTOL UAM มีการประเมินว่าหลายแสนล้านเหรียญในอนาคต แต่ Archer ยังเพิ่งเริ่มเจาะ มีbacklog สั่งซื้อประมาณ 6,000 ล้านเหรียญ ส่วนใหญ่เป็นคำสั่งซื้อจาก partner และสัญญา Launch Edition กับต่างประเทศ
Execution Proof มีอะไรที่ชัดเจนบ้าง
อย่างน้อยเขาเริ่มสร้างเครื่อง Midnight แล้ว มีbacklog เยอะ และได้ใบอนุญาต FAA บางส่วน เช่น Part 135 141 145 เหลือแค่ Type Certification ที่ยังไม่ผ่าน ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงใหญ่
แล้วด้าน Economics เชิงตัวเลขล่ะเป็นยังไง
สั้นๆ คือยังเผาเงินเยอะ FCF และ OCF ติดลบ แต่สภาพคล่องยังพอไหว เพราะมีเงินสดเยอะหนี้น้อย
ถ้าเทียบกับ valuation ตอนนี้ ตลาดคาดหวังอะไรอยู่
ราคาหุ้นแถวๆ 9 ดอลลาร์ Market Cap ประมาณ 5-6 พันล้านเหรียญ ตลาดกำลัง bet ว่า Archer จะผ่าน Certification เริ่มผลิต Mass Production และมีรายได้จริงใน 2-4 ปี ถ้าเป็นตามนั้น valuation ก็โอเค แต่ถ้าช้าล้าราคานี้อาจแพง
งั้นสรุปได้ว่า
ใช่ Execution Proof มีบ้าง แต่ยังไม่เต็มอัตรา Economics ยังติดลบ Price Implied Hurdle สูงมาก เพราะสะท้อนความคาดหวังไปแล้ว ถ้าอยากลงทุนก็ต้องรับความเสี่ยงสูง แต่ถ้าสำเร็จ upside ใหญ่จริง ๆ